คอมเมนต์แฟนเวียดนามก่อนเจอทีมชาติไทยวันนี้ 6 โมงเย็นพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างบอกได้เลยว่างานนี้ฮึกเหิมขั้นสุดปลุกความฮึกเหิมขึ้นมาอีกครั้งครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้โอ๊คจัดหนักจัดเต็มเพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยกับเวียดนามก็สามารถเข้ารอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยทั้งสองทีมเนี่ยจะไปเจอกับทีมใดตอนนี้เท่าที่โอ๊กอัดเนี่ยครับยังไม่รู้นะว่าจะเจอกับจีนหรือว่าจะเจอกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าแฟนเวียดนามครับพวกเขาไม่ได้สนใจเลยนะครับคือแบบว่าเจอใครก็ได้ครับแต่ว่าเกมที่พวกเขาโฟกัสจริงๆเนี่ยคือเกมที่เจอกับทีมชาติไทยมากกว่านะครับว่า6โมงเย็นเนี่ยพวกเขาจะก้าวข้ามผ่านทีมชาติไทยไปได้หรือไม่นะครับหลังจากที่พวกเขาเนี่ยสามารถก้าวข้ามเกาหลีไปแล้วนะอาจจะไม่ได้ก้าวข้ามขนาดนั้นแต่ว่าก็ชนะไป 3-2 ครับทำให้คอมเมนต์ของแฟนเวียดนามก่อนเจอทีมชาติไทยในครั้งนี้เนี่ยน่าจะฮึกเหิมพอสมควรครับและเรื่องราวเป็นอย่างไรอกจัดให้ครับไปเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าประเทศไทยเราจะนำความรุ่งโรจน์กลับมาในประเทศของเราเวียดนามชนะเวียดนามชนะเวียดนามชนะอ่ะจัดไปฮะแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกแพ้ชนะไม่เป็นไรเตรียมตัวเข้ารอบรองชนะเลิศจีนหรือญี่ปุ่นทีม2ทีมนี้แข็งแกร่งทั้งคู่ก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับเขาบอกว่าทำไมเราต้องไปลุ้นว่าแพ้ชนะไม่เป็นไรทุกคะแนนเนี่ยมีความหมายมันหมายถึงการบวกลบอันดับใน FIVB และถ้าทีมชาติของเราเนี่ยติดอยู่ในอันดับที่ 20 หรือในอันดับที่ 30 เนี่ยโอกาสไปเล่นชิงแชมป์โลกมันก็มีเพราะฉะนั้นเราต้องเต็มที่ทุกแมตช์แล้วก็มีคอมเมนต์ของเจ้าของเมนต์นะครับมาตอบว่ารู้อยากให้เล่นเต็มที่แต่ว่าเพื่อความไม่เครียดควรจะคิดว่าแพ้ชนะก็ไม่เป็นไรประมาณนี้นะครับคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าแพ้หรือชนะเราก็เชียร์เสมอขอให้ทั้งสองทีมเนี่ยเล่นกันให้สนุกก็พอแต่ว่าแพ้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องตลกนะเพราะเราจะโดนหักคะแนนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขนาดเราเล่นกับออสเตรเลียเนี่ย 4T ก็ยังแบกอยู่เลยถ้าเล่นกับทีมชาติไทยเนี่ยคงจะยากมากๆ 4T เนี่ยต้องพีคสุดๆถึงจะสามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้และเขาก็บอกว่าระดับของหัวเสาเนี่ยมันแตกต่างกันมากๆแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับเขาบอกว่าฉันเห็นด้วยขนาดเล่นกับออสเตรเลียเนี่ยก็ยังใช้ 4T ในการเล่นเลยแล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามคือผู้ชนะ แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าการคาดการณ์ก็คือไทยแลนด์3เวียดนาม1แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจงมั่นใจไม่มีคู่ต่อสู้ใดหยุดเราได้แล้วคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่า2ทีมพากันเข้ารอบเดี๋ยวไปเจอญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยเดี๋ยวก็รู้ว่าผลงานจะออกมาเป็นอย่างไร และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอันดับแรกหรืออันดับที่2ก็คือการพบกับจีนและญี่ปุ่นซึ่งมันหนักแน่ๆเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้เล่นให้เต็มที่ก็พอไม่ต้องไปสนใจและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามาเวียดนามคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไขว้เจอในรอบหน้าเนี่ยไม่ว่าจะเป็นจีนหรือญี่ปุ่นเนี่ยก็เหนือกว่าเวียดนามทั้งนั้นเพราะฉะนั้นเล่นกับไทยไปให้เต็มที่ไม่ต้องไปคิดอะไรมากตกรอบก็คือตกรอบและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามมี 4T พยายามอย่างหนักที่จะเอาชนะประเทศไทยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกมวันพรุ่งนี้เวียดนามจะชนะ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าขอให้เราสามารถชนะได้ และคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวันนี้ 4T เล่นทั้งแมตช์พรุ่งนี้น่าจะเหนื่อยมากๆและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามกับไทยเนี่ยถือว่าเป็น2สาวของเราในอาเซียนนะที่จะเข้าไปลุยในรอบรองนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบนะครับว่าจีนกับญี่ปุ่นพวกเขาก็เตรียมมาเจอกับพวกเราเช่นเดียวกัน แล้วนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขาก็คิดว่าเกมเนี้ยก็แน่นอนแหละเขาสู้ทีมชาติไทยไม่ได้นะครับแต่เขาก็หวังที่จะได้เซตกับทีมชาติไทยนะครับเพราะว่าในซีเกมเขาก็ได้ใน CV League เขาก็ได้โอ๊กว่าก็ไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะหวังได้เซตจากทีมชาติไทยของเรานะครับซึ่งโอ๊กก็มองว่าเกมวันนี้โอเคแหละในเรื่องของการเข้ารอบเนี่ยไม่มีผลแล้วแต่ว่าในเรื่องของศักดิ์ศรีครับโอ๊กว่ามีผลมากๆและไม่ใช่แค่ศักดิ์ศรีอย่างเดียวครับศักดิ์ศรีเนี่ยก็สำคัญแต่ที่สำคัญมากๆก็คือการบวกลบคะแนนครับทีมชาติไทยโอ๊กมองว่าถ้าสามารถเอาชนะเวียดนามไปได้เนี่ยอย่างน้อยพวกเราบวกเนี่ย5คะแนนต้องมีเพื่อนๆเพราะฉะนั้นโอ๊กมองว่าการชนะเวียดนาม 3-0 เซตเนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าตอนนี้เราต้องการคะแนน FIVB มากๆเช่นเดียวกับเวียดนามครับพวกเขาตอนนี้ก็ขยับอันดับขึ้นมาอันดับที่39แล้วพวกเขาก็ต้องการคะแนนแบบทีมชาติไทยเช่นเดียวกันครับแหมเพราะฉะนั้นเกมวันนี้เนี่ยจะเป็นเกมที่เดือดมากๆโอ๊กบอกได้เลยว่า5กะโหลกวันนี้ต้องมีดวลกันแบบดุเดือดอย่างแน่นอนครับส่วนเรื่องการคาดการณ์ของโอ๊กเองนะครับโอ๊กมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยโอ๊กว่าเหนือกว่าเวียดนามพอสมควรไม่ว่าจะเป็นวิธีการเล่นนะและโอ๊กก็พูดตรงๆนะตอนนี้ยังไม่สามารถเดาใจโค้ชด่วนได้ครับว่าใครกันแน่เนี่ยเป็นผู้เล่นตัวจริงของเรานะเพราะอย่างเกมที่เจอเกาหลีเนี่ยก็พักเพียวพักบีมพักเตยนะครับซึ่งต้องบอกกันตรงๆว่า3คนนี้เป็น3ตัวหลักของทีมชาติไทยมาโดยตลอดนะครับแต่ก็ไม่ส่งลงเล่นในแมตช์ที่เจอเกาหลีแต่เราก็ยังสามารถชนะเกาหลีไปได้โอ๊กเชื่อว่าถ้ามองในเรื่องของแผนเนี่ยเวียดนามน่าจะงงพอสมควรนะว่าทีมชาติไทยเนี่ยเฮ้ยจะจัดใครลงไปเล่นนะและข้อดีอีกอย่างหนึ่งครับโอ๊กมองว่าความฟิตของพวกเราตอนนี้น่าจะเต็มถังเลยแหละเพราะว่าในการแข่งขันกับทีมต่างๆอย่างเงี้ยครับเราจัดเซต A เซต B ลงไปลงเล่นนะครับนักกีฬาเนี่ยไม่มีความล้า 100% อยู่แล้วและอีกอย่างหนึ่งครับเกมที่เล่นกันเนี่ยเมื่อวานเนี่ยเวียดนามเล่น6โมงเนาะเราเล่นบ่าย3นะครับเราก็ได้พักมากกว่าเวียดนามแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นครับในเรื่องของการล้าเนี่ยว่าเวียดนามน่าจะล้ากว่าทีมชาติไทยอย่างแน่นอนและอีกอย่างหนึ่ง 4T เนี่ยก็ถือว่ายังเป็นตัวหลักในการเจอกับออสเตรเลียนะครับโค้ชเขาก็ไม่เปลี่ยนนะคือถ้าเป็นเราเนี่ยคิดแบบคนธรรมดานะว่าเจอออสเตรเลียยังไงเวียดนามก็ผ่านไม่มีเหตุผลที่ต้องเอา 4T ลงเป็นตัวหลักขนาดนั้นน่ะซึ่งผมก็มองว่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโค้ชเวียดนามเขาจะเอาชัวร์เลยหรือเปล่ากลัวจะมีแบบพลิกแพ้อะไรแบบนี้ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะคิดแบบนั้นนะครับก็ผมมองว่าทีมชาติไทยเหนือกว่าและเล่นในบ้านด้วยนะครับแต่ถามว่าจะเสียเซตไหมเนี่ยก็มีตังหงิดว่าจะเสียเซตเหมือนกันแต่ใจอกนะอกว่า 3-0 อกว่า 3-0 เพราะว่าเล่นในบ้านเราไม่น่าจะมีปัญหานะครับขอแค่เกมวันนี้เราไม่ผิดพลาดกันเองจนเยอะเกินไปโอ๊กว่าเล่นในมาตรฐาน standard ของเราเนี่ยสามารถเอาชนะเวียดนามได้อย่างแน่นอนนะครับจัดหนักจัดเต็มไปเลยโอ๊กเชื่อว่าเราจัดหนักจัดเต็มเวียดนามได้ครับคว้าคะแนนมาโกยคะแนนมาให้เยอะที่สุดนะครับเพื่อเป้าหมายในการไปโอลิมปิกของเราครับส่วนคู่แข่งรอบหน้าครับจะเป็นใครก็ไม่ต้องสนใจครับจัดหนักจัดเต็มก็พอแต่ถ้าให้เลือกได้นะมันก็เลือกลำบากแข่งทั้งคู่แต่โอ๊กว่า เจอจีนเราน่าจะถูกโฉลกมากกว่าเจอญี่ปุ่น ถ้าเจอญี่ปุ่นเนี่ยเดี๋ยวไปเจอรอบชิงโอ๊กว่าน่าจะเป็นอะไรที่โอเคมากกว่านะเอาเป็นว่าเจอจีนโอ๊กเชื่อว่าทีมชาติไทยเนี่ยน่าจะเล่นได้และมีโอกาสชนะมากกว่าเจอญี่ปุ่นนะครับเพราะว่าบอลเหนียวๆแบบญี่ปุ่นเนี่ยโอ๊กมองว่าเราไม่ค่อยถูกโฉลกสักเท่าไหร่ถ้าเจอจีนโอ๊กว่าน่าจะเล่นง่ายกว่านะครับและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆทั้งหมดนะครับเมื่อกี้เห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับพิมพ์ไว้ได้นะไว้รอบต่อไปเนี่ยอยากเจอจีนหรืออยากเจอญี่ปุ่นนะครับพร้อมด้วยเหตุผลอะไรก็ว่ากันมานะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับส่วนแอดครับอยากเจอจีนรอบรองเดี๋ยวจะเจอญี่ปุ่นรอบชิงเลย และก่อนที่จากกันไปครับเรามาลองทำนายทายทักกันสักนิดนึงครับในเรื่องของการจัดตัวผู้เล่นวันนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าในเกมเกาหลีเนี่ยทีมชาติไทยของเรานะครับก็พักผู้เล่น3ตัวหลักนะครับนั่นก็คือบีมเพียวแล้วก็เตยนะครับซึ่งในเกมเวียดนามเนี่ยโอ๊กมองว่าก็เป็นเกมที่หนักหนาสาหัสพอสมควรนะ3คนนี้ครับโอ๊กว่ามีโอกาสที่จะได้ลงเล่นอย่างแน่นอนแทบจะ 100% เลยแหละส่วนตัวผู้เล่นที่พักนะครับโอ๊กมองว่าอาจจะเป็นบุ๋มบิ่มนะครับเพราะว่าบุ๋มบิ่มเนี่ยก็เล่นเกมหนักมาในทุกเกมเลยนะครับแต่ก็อาจจะไม่พักใครก็ได้อาจจะจับเป็นเซต A เซต B เหมือนเดิมก็ได้ซึ่งอันเนี้ยโอ๊กมองว่าก็ต้องเดาใจโค้ชด่วนซึ่งก็เดาใจไม่เคยถูกสักทีครับว่าโค้ชด่วนจะจัดตัวผู้เล่นแบบไหนนะครับแต่โอ๊กมองว่าถ้าจัดเซต A เซต B ในการเจอเวียดนามเนี่ยก็เป็นอะไรที่โอเคนะเราจะได้ save แรงในการเจอรอบรองชนะเลิศด้วยครับเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยหนักแน่นอนไม่ว่าจะเป็นจีนญี่ปุ่นนะการเจอเวียดนามเนี่ยก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากเนาะก็จัดชุด A ชุด B ไปก็ได้นะครับแต่โอ๊กมองว่าเพียวบีมและเตยน่าจะได้ลงเล่นเยอะกว่าใครเพื่อนเลยครับเพราะว่าแมตช์ที่แล้วเนี่ยไม่ได้ลงนะครับอ่ะและนี่ก็เป็นการวิเคราะห์ของโอ๊กนะครับว่าโค้ชด่วนจะจัดตัวผู้เล่นแบบไหนนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นการวิเคราะห์ที่ไม่รู้เหมือนกันเดาใจไม่ถูกเหมือนกันนะครับแล้วเพื่อนเลยครับคิดเห็นอย่างไรคิดว่าจัดตัวผู้เล่นแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ